ทุกคนดูตาพลอยดิ เผ็ดมาก เผ็ดนะ เผ็ดว้าย Hello lovely, welcome back to my channel วันนี้ก็พบกับพลอย ladyployploy คนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆกินมาม่าเกาหลีกันค่ะ ที่ทุกคนรู้ก็คือมันจะมีหลายรสชาติมากใช่ไหมตามที่เราเห็นตามเขารีวิวกันต่างๆเนาะรสที่พลอยชอบก็คือจะเป็นรสนี้นะคะ รสไก่เหมือนแพคเกจจิ้งเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆป่ะพลอยไม่ชัวร์มันก็ซึ่งมันให้พลังงานทั้งหมดทั้งซองนะคือ540เห็นไหมว่าหน่วยบริโภคของเขาอะ ทั้งหมดอะให้540แคลอรี่ แล้วก็น้ำตาล9กรัมไขมัน18โซเดียมมาจ้า1,590จริงๆเขาบอกว่าใน1ซองอะควรแบ่งกิน3ครั้ง ใครเขาจะแบ่งเขาก็กินกันหมดเลยไหม ใช่ไหมปกติพลอยชอบรสนี้แต่วันนี้จะไม่ธรรมดาค่ะเพราะอันนี้มันจะเผ็ดธรรมดาเกินไปใช่ไหมพลอยก็ได้ไอ้นี่มาเลยค่ะ นี่เลย เป็นรสเผ็ดคูณ2เห็นนะ รสเผ็ดคูณ2เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีไหมไปปะไปเลยปะไปทำเลยปะ ไม่ไปอ่ะ วู้ มาแล้วค่ะทุกคนมาม่านี้เพิ่งไปต้มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นมาม่าแบบแห้งค่ะแล้วพลอยก็จะไปทำการใส่เครื่องปรุง ทั้งหมดที่เขามีนะคะใส่แบบรีดให้หมดซองเลยค่ะไปดูกันค่ะ หลังจากที่ใส่ซอสนู่นนี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาคลุกค่ะ เอาเกาหลีให้สุดก็คือตะเกียบก็เกาหลี <laughs> ด้วยความที่มันแบบ อืดอะเพราะว่าพลอย รบกวนคุณแม่ทำให้พลอยสักพักแล้วพลอยก็แบบไม่กินเลยมันก็เลยจะแบบ อืดๆนิดนึงเนาะ ขอคลุกเขาให้ละเอียดหน่อยนะเดี๋ยวมันจะแบบเผ็ดเกิน ดูจากสีแล้วดิฉันกลัวเหลือเกินค่ะเห็นไหมทุกคน อุ๊ย ไม่น่าเห็น เห็นไหมทุกคน กลัวมันคว่ำไง คว่ำแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินกันเลยนะ ไม่โฟกัสหน้าไว้ดิ พลอยก็ไม่กล้าเทให้ดูมาก น่าจะเข้าใจเนาะ <laughs> ทุกคนน่าจะเคยกินพลอยมากินช้ากว่าคนอื่นไง วันนะ เมื่อกี้แค่เลียตะเกียบก็เผ็ดแล้วอะ เอาแล้วนะ เผ็ดอะ แต่พอจะกินให้หมดนะ คืนนี้นอนปวดท้องแน่เลย ปาก เผ็ดอ่ะ ไม่ต้องทาลิปสติกเลยค่ะ ปากคุณซ่อนเลย เผ็ด เผ็ดอ่ะ นี่ไม่ใช่แบบอึอะอึอะนี่คืออะไรเผ็ดนะเว้ย น้ำตาจะไหล ครึ่งห่อยังเนี่ยพอเผ็ดแล้วมาก พักก่อนนะ เผ็ดอ่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนกินเผ็ดแล้วนะ ไปเจอเนี่ยคือแบบโอ้ตายตายตาย มานี่มาเข้ามามาให้กำลังใจหมาม่าแล้วเหรอจีจี้เข้ามา น้องมาให้กำลังใจ ลุยต่อแล้วนะคะ เผ็ดนะ เผ็ดว้าย ขอพักอีกรอบหนึ่ง เผ็ดจัง <sighs> จะหมดแล้วมั้งแต่ไม่อยากกินแล้วว่าเผ็ดอะ แต่เพื่อคนดู ปากชาไปหมดแล้วอะ จะหมดแล้ว นี่เดี๋ยว อีกนิดนึง เดี๋ยวจะหยุดแค่นี้วะ จะหมดแล้วนะ ไม่ไหวจริงๆอะ เผ็ดมาก จะตายอยู่แล้ว โอ้ยหยุดดีป่ะวะ หรือปวดท้อง ทุกคนพอไม่ไหวจริงๆอะ ภารกิจนี้เฟลค่ะ
เผ็ดว้าย เผ็ดอ่ะ เผ็ดอ่ะเผ็ดนะเผ็ดมาก
พลอยคิดว่าพลอยไม่ไหวละดู กลัวคืนนี้ปวดท้องอะ คิดว่ากินเผ็ดแล้วนะแต่แบบ ขนาดนี้ก็ไม่ไหวจริงๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะพลอยไม่ไหวแล้วจริงๆน้ำตาไหล น้ำมูกไหล everything เลยดูปากเลย เบิร์นเหมือนฉีดฟิลเลอร์เลยเลอะเทอะด้วยนะ ไม่ไหวแล้วไปแล้วนะบ๊ายบาย ไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์